Suzuki Carry คันนี้ปีสิบสี่ครับผม ติดแก๊ส แอล พี จี เรียบร้อย ประหยัดมาก พร้อมใช้งานได้เลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ตัว อาร์ อยู่ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับ เครื่องเดินนิ่งมากครับผม วิ่งทางไกลสบายมาก เห็นไหมครับ น็อตไม่ขยับ เดิมทุกชิ้น สวยมากครับคันนี้ มีหลังคาไฟเบอร์ ทรงเตี้ยเรียบร้อย มี liner เรียบร้อย น็อตไม่ขยับครับผม ดูเครื่องนะครับ เดินนิ่งมากครับผม ไม่มีสะดุด ไม่มีสั่น เอาไปใช้งานได้เลยครับผม ปีหนึ่งสี่ ติดแก๊ส แอล พี จี แจ้งลงเล่มเรียบร้อย ใช้กันได้ยาวๆเลยครับผม ขายไม่แพง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับผม ผ่อนสบายๆเบาๆ เดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน ขอบคุณมากครับ